สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่ที่ Mos Burger ค่ะ เซ็นทรัลพระรามสอง มากินไกลจัง <laughs> แต่พอวันนี้มีธุระที่นี่นะคะ ก็เลย ตัดสินใจกิน Mos Burger เลยนะคะ ปกติก็จะกินประจำอยู่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ด้วยความที่กินบ่อยๆ ก็ เหมือนงงตัวเองนิดๆเนาะว่าเคยทำรีวิวไปหรือยัง แต่เท่าที่จำได้ก็คือยังนะคะ วันนี้ก็เลยสั่งไปเป็นฟูจิยาม่าเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็ สั่งไปเป็นเอ่อกุ้งทอด นะคะ มาแล้วเร็วมาก นะคะ นะคะสิ่งที่ชอบใน Mos Burger มันคือความสดนะคะ ก็คือเขาค่อนข้างปรุงสด เขาจะไม่ทำห่อไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเบอร์เกอร์ที่เราได้มา หลายคนอาจจะแบบ ขนมปังเบอร์เกอร์มันก็ทำไปแล้วอะไรแต่เรารู้สึกว่า เขาก็ทำก็ทอดเดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ ไม่รู้สิเรารู้สึกถึงว่ามันมีความร้อนนะมันมันมันไม่ได้อุ่นนะ มันเป็นร้อน มันไม่ใช่แบบการเอาเข้าไมโครเวฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันทำเดี๋ยวนั้น เพราะฉะนั้นเวลามันทำอย่างนั้นมันเราจะรู้สึกถึงความสดของเขาโดยเฉพาะผัก เป็น เป็นเบอร์เกอร์หนึ่งร้านที่เอสค่อนข้างทานผักนะคะ ปกติถ้าเป็นเบอร์เกอร์จะเอาผักออก ไม่ค่อยกินผัก นะคะแต่ Mos Burger เป็นร้านหนึ่งที่จะที่จะต้องทานผักเพราะมันอร่อย นะคะอ่ะเดี๋ยวรอของมาเดี๋ยวชิมกันนะคะ เบอร์เกอร์นะคะเป็น ฟูจิยามะเบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์หมูนะคะ หอมไข่เนี่ยเธอเห็นความสดของผักเขาปะไม่รู้สิเราว่าผักเขาว่ามันดูสดสดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เอบินะคะ เป็นกุ้งทอด อ่ะพร้อมน้ำนะคะ ทั้งเซตนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะคะ ขออนุญาตไปพร้อมๆกันก่อน แต่บอกไว้ก่อนว่าเป็นคนไม่ชอบ <laughs> นิสัยเสียนิดนึงอ่ะ เป็นคนไม่ชอบ กินเบอร์เกอร์ไปพร้อมๆกัน แต่วันนี้จะทำ ปกติอ่ะเป็นคนกินเบอร์เกอร์แบบแยกส่วน แต่วันนี้เนื่องจากต้องชิมให้ทุกคนดูนะคะ ก็เลยขออนุญาตไปพร้อมๆกันนะคะ ไปแล้วนะ ซอสอะมันเป็นใบดิว มั่นใจเลยว่าเป็นใบดิวแน่ๆผักชีลาว มันมีกลิ่นผักชีลาวที่ขึ้นมากนะคะ แต่เวลามันผสมกับไข่กับหมูแล้วอร่อยดี ไข่มาเป็นแบบเหมือนยางมะตูมนิดๆนะคะ อร่อย ต่อไปขออนุญาตแยกส่วน ขนมปังดีมาก เป็นเบอร์เกอร์ร้านหนึ่งที่ชอบกินขนมปังเขามาก ขนมปังเขานิ่มๆ และบอกแล้วว่า เป็นร้านที่ชอบ เป็นร้านที่ต้องกินผักนะ อร่อยอ่ะ มาถึงหมูบ้างนะคะ มันมีความนิ่มของเขาอยู่นะหมู เอ่อ ติดมันเล็กๆนะคะ ไม่ถึงกับแบบมันเลี่ยนนะ มันเล็กๆ ก็อร่อยดีนะคะ เนี่ย เห็นไข่ปะ มันเหมือนไข่ทอดทั้งลูกอะ ดีจัง โทษค่ะ ต่อมานะคะ ชิมกุ้งบ้าง ซอสนะคะ มันจะเป็นมายองเนสกับใบดิวนะคะ ซอสเขาอร่อยอยู่แล้วนะคะ เข้ากันมากกว่า มากกว่าจิ้มซอสมะเขือเทศเนาะ ซอสมายองเนสอร่อยกว่า แล้วก็กุ้งมีความกรอบ ก็ รีเปรมของดิฉันต่อไปนะคะ ก็ขอเวลาใช้ทั้งหมดต่อจากนี้ในการ อิ่มหนำสำราญไปกับ Mos Burger ก่อนนะคะ มีหลากหลายสาขามากนะคะ ไป search ในเขาเองนะคะขี้เกียจแนะนำเพราะสาขาเยอะมาก นะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะ สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็ไปลองชิมกันได้ที่นั่นนะจ๊ะ วันนี้ ไปแล้วจ้า ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ว่าจะไปไหนค่ะ วันนี้ บายแล้วจ้า บ๊ายบาย บาย ไปแล้ว